แต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่เพราะความรู้ที่มากล้น พวกเราจะค้นคว้ามันให้ได้เลย สวัสดีค่ะ พวกเรา science show โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวางค่ะ วิทยาศาสตร์นั้นอยู่รอบรอบตัว ฉันไม่เคยกลัวปัญหาจะยากขนาดไหน พวกเราจะใช้เหตุผลแก้ไขมัน เพราะในคำถามมีคำตอบขอแค่เรามั่นใจ วิทยาศาสตร์มีความรู้มหาศาล
พัฒนาโลกของเราให้ได้อยู่เหมือนเดิมนะ
ก่อสร้างสิ่งใหม่ๆคงอยู่ไว้ตลอดกาลเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เป็นตำนานเรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์
เพราะว่าวิชานี้ทำให้เราเป็นคนฉลาด
มีนักเหตุและผลเป็นข้อแรกไม่เคยพลาดและนี่คือในวิชาที่พวกเรารักมาก สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญพรเยอะเกิดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมาติกาจันทราชแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงพัชรีพรโงสันเทียบุ๋มค่ะ
คุณครูผู้ฝึกสอนคุณครูวิสิตโพบายและคุณครูจิรกิจวรรักษาค่ะ พวกเราทีม science show โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวางค่ะ และโชว์ในวันนี้มีชื่อว่า
ซูโดไซวิทยาศาสตร์เทียมค่ะ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน สำนักน้ำเนยเฉลยทุกปัญหา รับแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะปัญหาไหนก็สามารถแก้ไขได้หมด ท่านใดสนใจเชิญเลยจ้า
หนูชื่อแก้มนะคะ แต่ช่วงนี้แม่หนูค่ะ ชอบไปปฏิบัติธรรมมากเลย ทำยังไงให้แม่เลิกสนใจสิ่งเหล่านี้สักทีคะ
อ้าว การปฏิบัติธรรมก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วไม่ใช่หรอ อย่าไปขัดศรัทธาอะไรแม่เขาเลยลูก
หนูก็ไม่ได้อยากจะขัดศรัทธาใครหรอกนะคะ แต่แม่อะไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย แถมยังต้องเสียเงินให้สำนักนี้ไปเป็นหมื่นๆแล้ว และยังต้องกลับมาทะเลาะกับพ่ออีก พวกหนูไม่อยากเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันเลยค่ะ
อืม ถ้าว่าอย่างนี้ก็หนักอยู่นะ ว่าแต่สำนักที่หนูว่าเนี่ยชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
เห็นว่าสำนักพลังคลื่นบุ๋มอะไรนี่แหละค่ะ
ฮะ ไอ้สำนักนี้เหรอ รู้จักดีเลยแหละ ไอ้สำนักเนี้ยมันจะชอบแสดงอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ต่างๆให้คนหลงเชื่อ ดีเลยในคราวนี้แหละพี่จะต้องเปิดโปงความชั่วของสำนักนี้ให้ได้ แล้วไปจัดการมันกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ <coughs> อันนี้มีคลื่น <coughs> อันนี้ก็มีคลื่น <coughs> อันนี้มีคลื่นเยอะเลย <coughs> อันนี้ไม่คลื่นแค่คัดคอเฉยๆ
นั่นไงเจ้าบุ๋มเจ้าของคลื่นสำนักพลังบุ๋มเราไปจัดการมันกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ เราค่อยๆคุยกับเขาก่อนดีไหม
อืมๆแล้วแต่เธอละกัน
สวัสดีค่ะ พี่ใช คุณบุ๋มเจ้าของสำนักคลื่นพลังบุ๋มหรือเปล่าคะ
ใช่จ้าสำนักปฏิบัติธรรมคลื่นพลังบุ๋มยินดีต้อนรับจ้าหนูสนใจจะมาร่วมปฏิบัติธรรมกับเราใช่ไหมจ้า
สนใจอะไรล่ะ ฉันจะมาเปิดโปงเธอต่างหากเลิกหลอกลวงชาวบ้านได้แล้ว
อ๋อ นี่เธอเองเหรอ สำนักน้องเนยเฉลยทุกปัญหา เฮ้ออยากจะบอกว่าวิทยาศาสตร์ของพวกเธออะเทียบเท่าในพลังของฉันไม่ได้หรอกนะ ถ้าไม่มีธุระแล้วก็กลับไปสักแป๊บ
งั้นเหรอ งั้นก็ช่วยแสดงพลังที่ว่าให้เห็นเป็นบุญตาหน่อยได้ไหม ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะใช้วิธีไหนหลอกลวงชาวบ้าน
จริงๆ พลังของฉันไม่ได้แสดงให้ใครเห็นง่ายๆหรอกนะ แต่ก็ได้ถ้าพวกเธออยากเห็นฉันจะแสดงให้เธอเห็นเป็นบุญตาก็แล้วกัน งั้นอันดับแรกเธอจะต้มน้ำมันให้เดือดๆหน่อยสิ แล้วฉันจะแสดงให้พวกเธอดู
ว่าจะมาเปิดโปงเขาแล้วยังต้องโดนใช้อีก เอ้าต้มแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว เอาล่ะ ระหว่างที่รอน้ำมันเดือด ฉันมีโชว์พิเศษจะมาแสดงให้พวกเธอดู นี่คือเชือกฟางธรรมดาธรรมดา ฉันจะไล่คาถาให้เป็นเชือกฟางคงกระพันฟันแทงไม่เข้า โอม เชือกฟางจงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า เพียง มามามาลองหันดูสิ
เอ๊ะ ทำไมหันไม่เข้าล่ะเนี่ย มีดไม่คมหรือเปล่า
โอ้ยทีหลังจะใช้หั่นเชือกก็ช่วยรับมีดให้มันคมหน่อยนะ
พวกเธอคงคิดว่ามีดมันไม่คมสินะ ได้ งั้นฉันจะลองหั่นให้ดู โอ้มคงกระพันจงหายไป
เฮ้ย ทำได้ยังไงเนี่ย เมื่อกี้หนูออกแรงตั้งเยอะ หันไม่เห็นเข้า นี่เขาออกแรงแค่นิดเดียว หันเข้าซะแล้ว
นั่นก็คือคาถาคงกระพันยังไงล่ะ ถ้าสงสัยจะลองอีกครั้งก็ได้นะ โอมจงคงกระพัน
ทำไมคราวนี้แร่คาถาสั้นจังอะ
เออนะ แต่เวลามันไม่พอ
ทำไมหันไม่เข้าล่ะเนี่ยไหนลองหันให้ดูอีกทีสิ
ถ้าอยากให้หันเข้าก็ต้องคลายคาถาก่อน โอมคงกระพันจงหายไป เพียง เป็นยังไงล่ะ เนี่ยก็คือคาถาคงกระพันช่วยให้ฟันแทงไม่เข้า ถ้าอยากจะเรียนรู้คาถานี้ก็ลองมาปฏิบัติธรรมที่สำนักฉันดูซิ มามา
เอายังไงดีล่ะพี่เนย
<laughs> คาถาคงกระพันงั้นเหรอ เดี๋ยวพูดให้ขำหน่อยเลย เนี่ยจะเล่าอะไรให้ฟังนะ มีดอ่ะมันใช้หลักการของริมซึ่งเป็นเครื่องทุ่นแรงชนิดหนึ่ง ใช้แยกเนื้อวัตถุออกจากกัน โดยการให้แรงในแนวตั้งฉากกับส่วนหัว จะเกิดการเปลี่ยนแรงในแนวตั้งฉากไปเป็นแรงในแนวตั้งฉากกับพื้นเอียง แต่ถ้าส่วนของปลายแหลมถูกทำให้ทู่ลง แรงในแนวตั้งฉากจะถูกแรงต้านมากขึ้น จึงทำให้ลิ่มไม่สามารถแทรกลงไปในวัตถุได้ มีดจึงหั่นไม่เข้านั่นเอง
แต่ถ้ามีดไม่คม แล้วทำไมพอคลายคาถาออก มีดถึงหันไม่เข้าล่ะคะ
อันนี้ต้องใช้ทักษะการสังเกตจ้าแก้ม ลองสังเกตดูดีๆนะ ในตอนที่แก้มพยายามหั่นหนูใช้ในส่วนของปลายมีดในการหั่น แต่ในตอนที่บุ๋มหั่นเขาใช้ในส่วนของโคนมีดยังไงล่ะ
อ๋อ งั้นหรือว่าส่วนปลายมีดคือส่วนที่ถูกทำให้ไม่คม แต่ส่วนโคนมีดยังคงความคมอยู่สินะ ไหนลองดูอีกทีสิ
เฮ้ย ใช่จริง ๆ ด้วย มาหลอกกันได้นะ แล้วพี่จะบอกอะไรให้อีกนะ ไอ้พวกสำนักตรงเจ้าที่หลอกลวงฟันแทงไม่เข้า เขาก็ใช้วิธีนี้แหละหลอกลวงชาวบ้าน แต่ถึงจะทำได้เนียนขนาดไหนก็ไม่พ้นทักษะการสังเกตของฉันหรอกจ้า
แหมแหมแหมเก่งกันจริงๆเลยนะ แต่เมื่อกี้ฉันแค่ล้อเล่นเฉยๆจ้า เอาล่ะคราวนี้ฉันเอาจริงแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เดือดได้ที่แล้ว ฉันจะใช้มือของฉันจุ่มลงไปในน้ำมันเดือดๆนี้ให้ดู
จะทำได้จริงๆหรอ โอ้ยน้ำมันน่ะมันร้อนจริงๆหรือเปล่าเธอจะมาหลอกอะไรพวกเราอีก
น้ำมันเธอว่ามันคนต้มเองนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่เชื่อ ฉันมีเทอร์โมมิเตอร์ และเพื่อความชัดเจน ฉันจะให้คนมาเป็นพยานให้ฉันอีกคนว่าน้ำมันนี่มันร้อนจริงๆ ขอเชิญท่านผอมาร่วมสนุกกับพวกเราค่ะ เชิญท่านผอลองเอาเทอร์โมมิเตอร์จุ่มลงไปในน้ำมันได้เลยค่ะ ขออนุญาตวัดอุณหภูมิสักครู่นะคะ
Wait a minute รอหน่อยรอหน่อย อยากโชว์มากจริงๆ ขอเวลาหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งวัดอุณหภูมิอยู่ Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอย่าเพิ่งรำคาญหนูเราก็อยากจะบอกว่า I love you love you ท่านกรรมการ
โอเคค่ะ แสดงว่าร้อนจริงๆใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการที่มาร่วมสนุกกับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมคณะกรรมการยังบอกว่าน้ำมันนี่มาร้อนจริงๆ เอาล่ะ ฉันจะแสดงให้พวกเธอดูนะ เห็นไหมมือของฉันยังสภาพดีไม่เป็นอะไรเลยจ้า
เฮ้ย ทำไมไม่เป็นอะไรล่ะเนี่ย น้ำมันไม่ร้อนหรือเปล่า ถ้าเทอร์โมมิเตอร์วัดได้ขนาดนั้นแสดงว่าน้ำมันน่ะมันร้อนจริงๆ แต่ทำไมมือของเขาถึงยังไม่เป็นอะไรล่ะคะ แต่พอมาสังเกตดูดีๆแล้วนะ นี่มันไม่ใช่น้ำมันเฉยๆ แต่เป็นน้ำที่ผสมกับน้ำมัน ซึ่งน้ำเป็นสารมีขั้ว แต่น้ำมันเป็นสารที่ไม่มีขั้วจึงไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน และเนื่องจากน้ำมันมีความหนาแน่นต่ำกว่า จึงลอยตัวอยู่ด้านบนยังไงล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว
ยังไงเหรอคะ
การต้มน้ำใช้หลักการการพาความร้อนยังไงล่ะ เมื่อเราให้ความร้อนแก่น้ำ น้ำที่อยู่บริเวณก้นหม้อจะได้รับความร้อน จึงลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำด้านบน ส่วนผิวน้ำด้านบนที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าก็จะเคลื่อนลงมาอยู่ที่ก้นหม้อแทน เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะเดือดทั่วทั้งหม้อ แต่เนื่องจากสิ่งนี้คือน้ำผสมน้ำมัน ซึ่งเมื่อน้ำบริเวณก้นหม้อได้รับความร้อนจะลอยตัวสูงขึ้น แต่จะไม่สามารถลอยไปบริเวณที่มันมีน้ำมันได้ เนื่องจากมีสภาพขั้วที่ต่างกัน จึงทำให้น้ำไม่สามารถพามาถึงน้ำมันได้ ซึ่งเมื่อเราเอามือจุ่มลงไปจะไม่รู้สึกร้อนยังไงล่ะ
แต่ถ้าเราเอามือจุ่มลงไปในส่วนที่มีน้ำจะรู้สึกร้อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า และที่เทอร์โมมิเตอร์วัดได้ว่ามันร้อน ก็เพราะว่าเราจุ่มเทอร์โมมิเตอร์ลงไปบริเวณที่มันมีน้ำ นี่นี่นี่ถ้าแน่จริงแล้วก็ช่วยมือจุ่มลงไปลึกๆตรงที่มีน้ำหน่อยสิ
ใช่ใช่ใช่
และพี่จะบอกอะไรให้อีกนะ หนูอะรู้จักข่าวนี้ไหม ที่พระนั่งอยู่บนกระทะน้ำมันเดือดๆแล้วคนแห่กราบไหว้ ก็ใช้หลักการนี้แหละจ้า หลอกลวงทั้งนั้นไม่มีอะไรจริงหรอก
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ อ้าวแล้วเจ้าของสำนักคลื่นพลังบวกมาหายไปไหนแล้วล่ะ เพื่อนๆเห็นกันไหมคะ ว่าแต่ทำไมพี่เนยถึงเก่งจังเลยล่ะคะ ไม่ว่าจะปัญหาแบบไหนพี่เนยก็แก้ได้หมดเลย
พี่ไม่ได้เก่งอะไรหรอก พี่แค่ยึดหลักกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นี่คืออะไรเหรอคะ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวพี่จะช่วยสอนให้ เมื่อมีคำถามต้องพยายามคิดเอาไว้ สังเกตให้เข้าใจ และตั้งปัญหาและได้สมมติฐานเข้าใจไหม
หนูจะเรียนรู้ แล้วลองฝึกดูโอเคไหม ทดลองอย่างมั่นใจ แล้วจะทำตามตัวแปรต้นตัวแปรตามที่ตั้งไว้
มันฝึกเรียนรู้แล้วจะเข้าใจ
อ๋อกระบวนการทางวิทยาศาสตร์คือ วิธีการและขั้นตอนที่ใช้ค้นคว้าหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ อย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพนั่นเอง แสดงว่าความรู้ต่างๆในตำราที่เราเรียนมา ก็ได้มาจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า
แหมแหมแหมร้องเพลงเพราะกันจริงๆเลยนะ
อ้าว ยังไม่หนีไปอีกเหรอ เป็นยังไงล่ะ โดนแฉซะยับเลยสิ
งั้นเหรอเอางี้ไหมถ้าเธอเก่งจริงฉันขอท้าดวลอะไรบางอย่างได้ไหมถ้าพวกเธอทำได้ฉันจะยอมปิดสำนักแล้วคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้ชาวบ้านแต่ถ้าพวกเธอทำไม่ได้พวกเธอทั้งสองคนต้องมาเป็นลูกศิษย์ของสำนักฉันเอาไหมล่ะกล้าหรือเปล่า
เฮ้อแค่นี้ฉันกล้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวสิพี่เนย แล้วเราจะไปเล่นกับเขาอีกทำไมล่ะคะ
เออนะ น่าสนุกดีออก ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมาไม้ไหนอีก
ใจเย็นนะดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนแล้วกันเอาล่ะสรุปว่ารับคำท้าสินะงั้นมาดูโจทย์กันดีกว่าเนี่ยคือจรวดพิเศษมันจะพุ่งไปได้ก็ต่อเมื่อฉันไล่คาถาเท่านั้นและถ้าเราสามารถให้มันพุ่งได้ถือว่าเธอเป็นฝ่ายชนะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็แพ้ไปนะจ๊ะ
ได้สิ ฉันรับคำท้า เอ๊ะ แต่ทำไมรู้สึกปวดท้อง โอ๊ย ต้อง เพราะน้ำที่ดื่มแน่ๆนี่เธอแอบเอาอะไรใส่ลงไปใช่ไหม
ฮ่าฮ่าเปล่านะเปล่าเลยไม่ได้แอบใส่ยาถ่ายลงไปเลยนะไม่เลยฮ่าฮ่าฮ่า
โอ๊ยแก้มจัดการไปก่อนนะเดี๋ยวพี่รีบกลับมา
อ้าวแล้วหนูจะเอาไงต่อไปคะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจงยึดมั่นในหลักกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเธอจะพบคำตอบที่เธออยากรู้เองทำให้ได้นะแก้มพี่ไปก่อนนะ
อ้าวเดี๋ยวสิพี่เนยฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้พี่เนยคนเก่งของเธอก็ไปซะแล้วจะยอมแพ้ตอนนี้ก็ได้นะ
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกฉันจะใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แก้ปัญหาให้ได้
งั้นก็เชิญเลยจ้า
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นตอนที่หนึ่งคือการสังเกตเอ๊ะเราเคยดูคลิปที่องค์กรนาซาปล่อยจรวดสู่อวกาศอยู่นี่นาเพื่อนๆรู้จักองค์กรนาซาไหมคะรู้จักไหมคะคำถามแบบนี้พวกเราต้องถามนิวอาร์มสตรองแล้วไหมอะเพื่อนๆรู้จักนิวอาร์มสตรองไหมคะว่าแต่เราจะตามหานิวอาร์มสตรองได้ที่ไหนนะเพื่อนๆเห็นนิวอาร์มสตรองหรือยังคะเฮ้ยนั่นไงนิวอาร์มสตรอง
สวัสดีทุกคน ฉันคือนีลอาร์มสตรอง ชายคนแรกที่ไปเหยียบดวงอาทิตย์
โอ้โห
อะไรนะ ดวงจันทร์เหรออ้าวโอเค วันนี้ฉันไม่ได้มาคนเดียว ฉันมากับ
ไมเคิลคอลี
และ
เอ็ดเวิร์ดแอน
เอาละ พวกเราคือกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังจะไปเหยียบดวงจันทร์ เอาละอ่ะตั้งแถว นักบินอวกาศจะต้องมีไหวพริบที่ดี เอาละ นับเลข นับ โอ้ย ไม่ได้ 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 เป็นถึงนักบินอวกาศต้องมีความเข้มแข็งกว่านี้สิ ต้องนับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แบบนี้ เอาไหมนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
โอ้ย จะนับอะไรเยอะแยะ แบ่งเพื่อนบ้างสิ เออ นับหนึ่งอย่างเดียว
หนึ่งอย่างเดียว
ไม่ใช่ นับหนึ่งเฉยๆ
หนึ่งใช้
โอ้ย ไม่ใช่ ไป ไปตรงนู้นไป เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลย เอาพูดชื่อนักร้องหญิงมาหนึ่งคน
มันจะแปลชนละ
ดีมาก
กิ้งก่าชนกำแพง
โอ้ย กิ้งก่าจะชนกำแพงทำไมเรา เออ ไม่ได้เรื่องเลยพวกนี้ เฮ้ย
โทษนะคะใช่คุณนีลอาร์มสตรองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ มีธุระอะไรเหรอครับ
เออคือหนูอยากรู้ว่าจรวดเขาใช้หลักการอะไรพุ่งตัวออกไปสู่อวกาศคะ
การปล่อยจรวดออกสู่อวกาศเนี่ย เราใช้หลักการที่เรียกว่า action เท่ากับ reaction วิธีการจะอธิบายง่ายๆ อ้าวทุกคนชูมือขึ้นมาครับ อ่า ชูมือขึ้นมานะครับ คราวนี้ให้เราเอามือตบพื้นหนึ่งครั้งครับ รู้สึกเจ็บมือไหมครับ อ่า สาเหตุที่เรารู้สึกเจ็บมือนะครับ นั่นก็เพราะว่าแรงที่เราตบพื้นเนี่ย เราจะเรียกแรงแรงนี้ว่าแรงกริยานะครับ และจะมีแรงที่พื้นตบมือเรากลับมา เรียกว่าแรงปฏิกิริยานั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้อ่ะชูมืออีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้ตบให้แรงกว่าเดิมเลยครับ เจ็บมือมากขึ้นไหม อ่า สาเหตุที่เราเจ็บมือมากขึ้นนั่นก็เพราะว่าแรงกริยากับแรงปฏิกิริยาจะมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกว่า action เท่ากับ reaction นั่นเองนะครับ ในการปล่อยจรวดออกสู่อวกาศก็ใช้หลักการนี้แหละครับอ่ะทุกคนใครเคยดูคลิปที่อ่าองค์กรนาซาปล่อยจรวดออกสู่อวกาศยกมืออ่าใครเคยดูคลิปยกมืออ่าคลิปนี้จรวดจะมีการปล่อยไอพ่นออกมาใช่ไหมอ่าที่เราเรียกกันว่าไอพ่นใช่ไหมจริงๆมันคือแก๊สร้อนนั่นเองนะครับอ่าจรวดจะมีการปล่อยแก๊สร้อนออกมาซึ่งเป็นแรงกริยานะครับโดยแก๊สร้อนตัวนี้นะครับจะสร้างแรงกริยาอย่างมากมายมหาศาลกระทำต่อพื้นโลกจึงเกิดแรงปฏิกิริยาที่มากมายมหาศาลเช่นกันช่วยดันจรวดขึ้นไปนั่นเองครับ
งั้นถ้าเกิดว่าเราเพิ่มแก๊สร้อนให้แก่จรวด จรวดจะพุ่งตัวออกไปได้ใช่ไหมคะ
อันนี้ฉันคงให้คำตอบเธอไม่ได้หรอกนะเพราะสิ่งเดียวที่จะให้คำตอบเธอได้คือการทดลองถ้าเธออยากรู้ว่าสมมติฐานที่เธอตั้งขึ้นมาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเธอต้องพิสูจน์โดยการทดลองนะครับ
ได้ค่ะ
ไปพวกเราหมดหน้าที่แล้ว
อืม แล้วพวกเราจะเพิ่มแก๊สร้อนให้แก่จรวดได้ยังไงนะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเราจะเพิ่มแก๊สร้อนให้แก่จรวดได้ยังไง รู้กันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เมทิลแอลกอฮอล์เป็นสารที่นิยมใช้เป็นเชื้อเพลิง โดยถ้าพวกเราใช้เมทานอลและออกซิเจน จะได้คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ อย่างนี้ต้องสร้างแก๊สร้อนได้แน่ๆเลย มาลองดูกัน
ฮ่าฮ่าฮ่าเธอทำบ้าอะไรของเธออะเธอจะเธอจะหลวดมาเขย่าเล่นทำไม ทำได้จริงๆหรือเปล่าไม่รู้เหอะ น้องๆคิดว่าจรวดมันจะพุ่งไปได้จริงๆหรือเปล่าคะ คิดว่าไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ยทำได้ยังไงเนี่ย
ไม่มีปัญหาไหนที่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แก้ไม่ได้หรอกคะ
โอเค โอเค ฉันยอมแล้ว ไม่ว่าฉันจะทำยังไง พวกเธอก็ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แก้ไขได้เสมอเลย
คิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้ว เพราะประเทศของเรามีสิ่งหลอกลวงต่างๆตั้งมากมาย และยังมีคนหลงเชื่อเสียเงินเสียทองไปไม่รู้ตั้งกี่คนแล้ว
ใช่แล้วสิ่งที่พวกเธอทำอยู่เรียกว่า pseudoscience หรือวิทยาศาสตร์เทียม ซึ่งเป็นการกล่าวอ้างโดยขาดแหล่งน่าเชื่อถือ ซึ่งพิสูจน์อะไรไม่ได้แตกต่างจากวิทยาศาสตร์ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้นั่นเอง
ฉันสำนึกผิดแล้ว ฉันจะไม่หลอกลวงชาวบ้านโดยใช้การกล่าวอ้างที่พิสูจน์ไม่ได้อีกแล้ว
ถ้าอย่างนั้นมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับพวกเราไหมล่ะ
ได้เลยได้เลย
เรียนรู้วิชามากมาย ฉันยังไม่ค่อยเข้าใจ วิทยาศาสตร์นั้นเขาเรียนอะไร แต่ลองนึกดูดีๆ ตัวฉันจึงได้เข้าใจ ความรู้วิชาวิทยาศาสตร์นั้นมีอยู่ทั่วไป เคมีชีวะและฟิสิกส์มีดาราศาสตร์และมี earth science ในทุกวิชามันช่างมีความหมาย เรารักวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ฉันจะไม่พลาดแม้เรื่องใดก็เพราะวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ไม่เคยบอกว่าปัญหายากเพียงไหน แค่วิเคราะห์ให้ได้มันก็ง่ายที่สุดแล้ว science show โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวางขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ